ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สองร้อยห้าสิบแปด ตอน ดินแดนสมบัติ วัดถ้ำเมฆหลวงปู่สวง จากคลิปที่ผ่านๆมาจะสังเกตได้ว่า หลวงปู่สวงท่านชอบเดินทางไปปฏิบัติธรรมตามที่ต่างๆและที่เหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นภูเขาเป็นป่า อีกทั้งมีลานหินกว้างๆเสมอ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือบ่อน้ำ และบ่อน้ำทุกบ่อของหลวงปู่สวง ไม่เคยแห้งเหือดเลย ไม่ว่า จะเป็นฤดูกาลใดๆก็ตาม นั่นก็อาจจะหมายความว่า หลวงปู่สวง ต้องการที่จะให้ลูกทุกคนมีกินมีใช้ตลอดไป หรือว่านี่ อาจจะเป็นปริศนาธรรมอีกอย่างหนึ่งของหลวงปู่ก็ได้ ในคลิปนี้หลวงปู่ชอนได้พามาดูอีกสถานที่หนึ่ง ที่หลวงปู่สวงเคยมาปฏิบัติธรรมเช่นกัน นั่นคือ วัดภูเมฆ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อไปถึงที่บริเวณวัด ก็จะพบกับลานหินกว้างๆสองข้างทาง
เฝ้า บ่อนเราอยู่นะเดินดังทุ่มทุ่มหมดแล้วนะ
เต็มไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่
วัดถนอมชัย เขาได้ทั่วถึงกันหมด กูเวสสุวรรณ เหมือนกันขุดเอาอะ
แล้วหลวงปู่ชอนก็พาไปดูถ้ำ
รอย อันเนี้ย
ที่หลวงปู่เคยปฏิบัติธรรม
เขาบอกให้เนี่ยหินเนี่ยที่ว่าอีก้อนปิดตรงเนี้ยเนี่ยเห็นไหมเหลือก้อนเดียวนะทหารเข้ามาก็ห้ามจะขึ้นขุดอีกก็จับ ก็บ่ให้เลยโยมพอเดี๋ยวให้ว่าโกนดินมา ที่โน่นคือกันเขาไปขุดอ่ะอันนั้นก็ขุด
เมื่อมองเข้าไปภายในจะเห็นว่าเป็นถ้ำที่มีความสูงไม่มากนัก
แต่ปู่บอก
และก็จะมีน้ำขังเจิ่งนอง
ขุดไม่ถูกที่ก็ไม่ได้
อาจารย์ยนมานอนขุดสองสองพี่น้อง ไม่ต้องบอกใครมาสอง มันไม่ใช่ว่ามันตื้นๆนั่นแหละมันลงไปเรื่อยนั่นแหละ ดินมันเต็มหมด
ถ้าเป็นหน้าแล้งก็เข้าไปได้
เจอของดี
สามสี่ห้าเร็ว
สิ่งที่แปลกก็คือ เมื่อมองเข้าไปในถ้ำจะมืด แต่ว่าจะมีแสงสว่างอยู่สุดปลายถ้ำเหมือนกับเป็นการสอนให้พวกเรารู้ว่าการเดินทางของชีวิต ไม่ใช่เรื่องง่าย และระหว่างทางของชีวิต ก็จะมีอะไรมากมายนัก และทำให้เราแน่ใจได้ว่า มันยังมีแสงสว่าง ตรงที่ปลายทางจริงๆดังที่เรามองเห็นแสงตรงปลายถ้ำ
ไม่ใช่เขาไม่ปิดนะเขาปิดไว้หมดแหละถ้ำ มัน บอกมันดินดินดิน ดินมันนี่เขาขุดขึ้นมาแหละ เพราะว่าคนโบราณ โอ้นี่นี่ นี่โอ้นี่ นี่มันโผล่น้ำนี่ ดูเนี่ยนะ มันตรงไหนน้ำมันแห้งหมดเลย นี่โผล่นี้
จากถ้ำเมื่อกี้นี้ที่น้ำเต็ม
อ๋อนี่มันมาโผล่นี่
แล้วก็มาโผล่ตรงนี้
มาโผล่นี่ ไปนู่น ไปนู่น นี่แหละดินแดงของหลวงปู่หลวงปู่ใหญ่เราอยู่แต่ก่อนนะ มันก็ไม่รู้เขาเอาไว้ตรงไหนมั่งตอนตรงไหนมั่ง
เมื่อเดินไปถึงตรงนั้นแล้วเลี้ยวขวา เราก็จะไปเจอกับทางออกอีกด้านหนึ่ง จากนั้นปู่ชอนได้เล่าต่อว่าที่ตรงนี้ในอดีต
จากโน่นมันมาโผล่นี่
บรรดาเหล่าพวกเขมรที่อพยพหนีตาย เอาสมบัติมาฝังเอาไว้ และได้ลงคาถาอาคมเอาไว้ด้วย
จะไปโน่นนะแม่แกไปไม่ได้หรอกรถรถมันเตี้ย มันเข้ายาก มันต้องเอารถสูง อืม
มีพระที่นี่มีพระกี่รูปแล้วก็มีแม่ชีรูปหนึ่ง
หลวงปู่ชอนบอกว่า คนที่เฝ้าสมบัตินั้นจะมีรูปร่างสูง เท่าต้นตาลอยู่เฝ้ารักษาทรัพย์สมบัติอยู่ เจ้าเจ้าของสูงเหรอตัวสูงเหรอ
แล้วก็ก็รู้แล้วกระบองเท่าต้นตาลน่ะ
สูงเท่าต้นตาล
อ่าแล้วก็คนก็แค่กระบองต้นเท่านั้นแล้วมันคนจะขนาดไหนอ่ะ
และในบางครั้งก็จะมีเพชรพลอยโผล่ขึ้นมาตามพื้น
ทำทำ
จะมีชาวบ้านมาร่อนเพื่อเลือกเอาเพชรเอาพลอย
ก็เลยพวก
ซึ่งบางครั้งก็ได้
ไอ้น้องเขามาปนเขามาขุดเอาสมบัติมากัน
บางครั้งก็ไม่ได้
ขุดเอา ว่าพวกพลอย
เราจะเห็นได้จากบริเวณปากถ้ำ
พวกอันเนี้ย เขาบอกให้เนี่ยหินเนี่ยที่ว่าอีก้อนปิดตรงเนี้ยเนี่ย
จะมีเศษหินอยู่เกลื่อนกลาด และเศษเปลือกหอย
เหลือก้อนเดียวนะทหารเข้ามาก็ห้ามจะขึ้นขุดอีกก็จับ ก็บ่ให้เลยโยมพอเดี๋ยวให้ว่าคนเอาดินมา
ไฟผ่อนมาแอนแอน
ทหารเข้ามาก็ห้ามจะขึ้นขุดอีกก็จับ
ของโกโก้
ตรงนี้
ออกตรงนี้
อ่ะมันจะไปงี้
อ๋อ เป็นทางที่เห็นสว่างสว่างก็คือเลี้ยวโค้งมานี่
เอามันจะเลี้ยวไปไงไปไง
อ๋อ
นู่นบ้านสุดเขาอยู่นู่น บ้านสุดเขาก็รู้ก็คนก็ เข้าได้ ออกได้แต่น้ำ
อืม
น้ำไม่มีแห้ง
อ๋อนี่ก็คือพวกที่เขาขุดขึ้นมาแล้วมาร่อน
อ๋อมันล่อนมันล้างมาหา แบบว่าเขาก็เขาฝังจริง ของพวกเขมรนะ แต่ว่าเขาฝังด้วยคาถาอาคม แล้วเขาก็มีคนเฝ้าของเขา ธรรมดาหินมันจะมีสองแผ่น หินที่เขาปิดปากถ้ำมันจะมีสองแผ่นแล้วเขาตีอีแผ่นอ่าอ่าทางขวามือแตก
อืม
เขาไม่ให้นะ พยายามตะ ตี เอาคอนปอนแปดปอนมาคอยนั่งตีก่อไฟเผาตี อ่ามันถึงได้แตกนะ นี่ก็เลยเขาขุดขุดเอาดินขึ้นเขาขุดหาสมบัติกัน สมัยเขมรมันแตก ขุดหาสมบัติ ขุดยังไงก็จะไม่เจอ
แต่ในทางนี้และทางนั้น ผู้ที่เฝ้าสมบัติอยู่นั้น
เขาฝังเขาฝังเอาไว้จริง
อยู่ที่ว่าเขาต้องการจะให้หรือไม่
แต่ว่าเขาฝังนะคนสมัยก่อนเนี่ยเขาฝังเลย
หากว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้ชาวบ้าน
คาถาอาคม ไม่ใช่เขาฝังเล่นๆมูหัวอย่างสมัยนี้
ชาวบ้านก็จะมองไม่เห็น จะเห็นแต่เป็นเพียงก้อนดินก้อนทราย ต่อมาเพชรพลอยเหล่านั้น ก็จะกลายเป็นดินไปในที่สุด เหมือนกับว่า
เขาจะอยู่เป็น
เขาต้องการคืนสิ่งเหล่านั้นให้กับพื้นดิน
ตรงบริเวณนี้จะมีน้ำที่ลึกมาก
ถัดจากบริเวณถ้ำไปก็จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่พอประมาณ มีน้ำขังอยู่ตลอด เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ที่ไหนที่หลวงปู่ไปอยู่ ที่นั่นจะมีบ่อน้ำแบบนี้ตลอด วัดภูเมฆ พระสงฆ์เณรและแม่ชี จะมีความเป็นอยู่แบบธรรมชาติ ซึ่งความเจริญทางด้านวัตถุยังเข้ามาน้อยมาก มีกุฏิที่ทำขึ้นเหมือนกระท่อม มีอยู่เพียงไม่กี่หลังเท่านั้น กุฏิแต่ละหลัง ก็จะมีผ้าจีวร บังเอาไว้เพื่อกันลม และกันความหนาว ภายในวัดจะเห็นว่า มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ถัดออกไปเล็กน้อย เราก็จะพบกับบันไดพญานาค ที่ทอดยาวลงไปด้านล่าง
นี่คือบันไดพญานาค
ซึ่งจากการสอบถามจึงรู้ได้ว่า สะพานตรงนี้ เป็นทางเข้าวัดในอดีต ซึ่งตอนนี้ได้ทำการปิดไปแล้วด้วยเหตุผลบางประการ อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ